สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกค่ะเมื่อนี้กับน้องอ้อยก็อยู่ที่บ้านที่อยู่มาเลเนาะค่ะเนาะอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะคะกะ อ่า วันนี้น้องอ้อยกำลังได้เมนูมาพอดีให้ลุงที่บ้านเช่าเขา ไอ ซื้อกับข้าวมาให้เนาะค่ะเนาะนี่ก็จะเป็นอ่าบริเวณหน้าบ้านของน้องอ้อยนะคะเนาะก็ อันนี้ก็จะเป็น น้องอ้อยจะอยู่ในเมือง ไอ้อิหยังวะ ไอกาโลอ่าน้องออยอยู่เมืองไอกาโลนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นบ้านเช่า ก็บ้านเช่าที่น้องออยอยู่นี่ก็จะตกอยู่ประมาณเดือนละประมาณเก้าพันกว่าบาทเนาะค่ะเนาะ อากาศบ้านบ้านเขาก็ร้อน อ่านี่ค่ะก็เดี๋ยว อ่าน้องออยจะพาไปดูเมนูของน้องออยเนาะค่ะเนาะอ่า แต่ว่าเวลาเขาออกนี่ก็เฮาก็จะ ล็อกประตูไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากะแถวนี้มันก็ มีอั่น อ่าเพิ่น ว่าจั่งใดล่ะอ่ามีคนหลายหลายหลายชาติเนาะค่ะเนาะมีอยู่หลายอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นอ่า คนพม่าอยู่ในเวียดนามก็มีแต่ว่าโซนของอ้อยเนี่ยก็จะเป็นของคนจีนกับคนอ่าอ่าอิสลามเนาะค่ะเนาะจะอยู่อยู่คนละโซนกันอยู่ค่ะ อ่าแต่ว่าตอนกลางคืนกับเวลาเราออกไปก็ระมัดระวังกันจักหน่อยนะคะเนาะมันบ่แม่นบ้านเมืองเฮาเนาะค่ะเนาะเฮาก็ยังบ่ทันได้อ่าถนัดบ้านเขาเที่ยอ่าน้องอ้อยก็ล็อกประตูเรียบร้อยแล้วกะมาดูเมนูของเรากันเลยค่ะ กะที่น้องอ้อยหายไปสองวันนี่บ่มีหยังเลยค่ะเด้ อันยังก็ เลี้ยงปีใหม่ สงกรานต์ เนี่ยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่งเมนูกันเลยจ้าเนาะ มาค่ะพี่น้องคะมาดูเมนูของเราบ้านยังมีเมนูที่ดอกค่ะแต่ว่าอันนี้ ซื้อหมูมา หมูนี่ จะเป็นกระดูก ซี่โครงน่าจะ ซี่โครงหมูค่ะ นี่จ้า ถุงนี้ตกอยู่ประมาณสามสิบห้า สามสิบห้าลิงกว่าๆสามสิบห้าลิงก็ มันลิงหนึ่งประมาณเจ็ด เจ็ดบาทกว่าเนาะของเราเนาะจะ ตกอยู่เท่าใดล่ะ สองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทนะคะเนาะ มาค่ะพี่น้องคะสรุปแล้วก็คือไปซื้อไก่ซื้อหมูซื้อปลามาพี่น้องคะแต่ว่า กินแกงส้ม <laughs> แกงส้มกุ้งค่ะพี่น้องทางท่านผู้ชมคะวันนี้จะแกงส้มกุ้งนะคะเนาะกับใส่หมักแตง แกงส้มกุ้งใส่แตงกวานี่อันนี้จะเป็นสูตรใต้น้องอ้อยได้สูตรมาจาก หาดใหญ่นะคะเนาะน้องอ้อยเคยไปอยู่หาดใหญ่มาประมาณ เจ็ดปีเจ็ดแปดปีได้จ้ะนะวันนี้จะมาแกงส้มกุ้งให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะแต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งน้องอ้อยขาดกะปิหรือเคยนะคะเคยขาดเคยขาดเคย ก็บ่เป็นหยังค่ะก็มีน้ำมะขามเปียกมีขมิ้น แล้วก็มีข้าวเจ้าไอ้แช่น้ำนะคะเนาะแต่ปกติน้องอ้อยจะใส่เป็นข้าวเหนียวมันจะมันจะน้ำมันจะข้นแล้วก็จะหวานกว่าไอ้ข้าวเจ้านะคะเนาะอันนี้ก็เป็นความชอบนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการทำกันเลยนะจ๊ะเนาะน้องอ้อยชอบใส่บักแตงมีผักอีหยังก็ใส่ได้ค่ะแกงแกงส้มบ่บ่มีสูตรตายตัวแต่แค่ขาดอย่างเดียวขาดอ่าเคยค่ะเคยอ่ะเดี๋ยวน้องอ้อยเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาดูวิธีการทำกันเลยจ้า กินขนมแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะพี่น้องคะวัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนี่อ่าน้องอ้อยจะตำเครื่องแกงเองเนาะค่ะพี่น้องคะก็จะมีขมิ้นกะพริกจินดาแดงสีจะสวยเนาะค่ะเนาะก็จะมีกุ้งอันนี้จะเป็นไอ ข้าวสารแช่น้ำไว้เวลาเราตำน้ำมะขามเปียกก็จะน้องอ้อยก็จะใส่แตงกวาเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาตำกันเลยจ้า มาอันดับแรกของน้องอ้อยก็ ใส่ พริกค่ะ พริกเลย ตำพริกตำขมิ้นใส่กันเลยจ้ะ แล้วก็ ใส่เกลือจักหน่อยค่ะพี่น้องคะจะได้ตำง่ายอืมใส่หลายไม่จะเค็ม ผงนัวจักหน่อย อ่ะตำเลย ถ้ามีกะปิใส่กะปิน้ำจะได้สักครึ่งช้อนโต๊ะ นะคะเนาะ บ่มีกับบ่ใส่ เอามาถึงใส่ขมิ้นค่ะ ขมิ้น แล้วก็ใส่เขาของเราค่ะพี่น้องคะใส่ไปเลยแล้วก็ตำ ตำให้ละเอียดที่สุดนะคะเนาะ อืม จืด โอ้ยน้ำไหล อืม อืม ตำพอสิได้ที่ละพอค่ะพี่น้องนะ อ่ะน้ำเขาเดือดได้ที่แล้วพี่น้องคะ ก็ใส่พริกแกงของเราลงไปเลยวางโคกก่อน อืม ใส่กระโดดอืมโอ้ สีแดงๆไปเลยพี่น้องคะ โคกก็จะเป็นน้อยผสมสักสีให้เนาะ อืม นี่ค่ะ ใส่เลยค่ะแตงกวา ข้างนอกค่ะข้างนอกเพราะมีรสดีค่ะใส่ข้างนอกไปเลยค่ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกอืมส้มๆไปเลย จริงๆก็ตุนไว้เลยค่ะ อ่าปิดฝา อ่ะนี่พี่น้องค่ะ หน่อยว่ามันบอกกลมกลม นี่ กะปิบะมี่ปลาร้าบะมี่ค่ะแต่ตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังบ่ฮู้เด้อค่ะพี่น้องค่ะถ้าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเคยกินแล้ว มันบ่มีชื่อแหมมันบ่มีฉลากแต่ว่าน้องอ้อยมีความรู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆกับเต้าหู้ เป็นคล้ายๆกับเต้าหู้แต่ว่าชิมดูแล้วมันจะ กินมันจะออกคล้ายๆนัวๆจักหน่อยน้องอ้อยเอาใส่แทนปลาร้าแทนกะปิก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะลองเบิ่งน้องอ้อยบ่ได้เฮ็ดอีหมัวเด้น้องอ้อยซิมแล้ว มันเป็นกึ่งกะปิออกไปทางกะปิ ที่จริงก็ซื้อมาไว้ว่าจะเฮ็ดหมูค่ะ ก็พอดีขาดกะปิ น้องอ้อยซิมแล้วอร่อยเลยค่ะพี่น้องค่ะ บอกเลยว่า อืมมันหอมหอมออกกินกะปิน้อยๆอ่ะเดี๋ยวเราเอา กุ้งเราใส่ลงเลยจ้ะ แล้วแตงกวาเราสุกแล้วเราก็ พระเอกของเราลงไปเลยจ้ะนี่ อืมนะพี่น้องสีน้ำข้นๆที่ไอที่น้องอ้อยใส่เมื่อกี้ซอสเมื่อกี้มันจะออกกึ่งคล้ายๆปลาร้าคือกันเลยค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ชุนปลาร้าของบ้านเฮารสชาติจะเข้มๆคือกันนะปรุงใส่ลงไปเลย อืม แล้วก็ปิดฝา ปิดแก๊สไปเลยจ้าเดี๋ยวจักน้อยปิดแก๊สไปเลย เพราะว่าเราจะบ่ให้กุ้งเราสุกเกินไป อืมพี่น้องเบิ่งสีค่ะ ทางอุ่นทางแซ่บด้วยค่ะแกงส้ม อ่าปิดแก๊สปิดแก๊สค่ะปิดแก๊สพอ อ่ะจัดจานกันเลยจ้ะ อ๋อเป็นยังไงนะคะพี่น้องคะแกงส้มกุ้งของน้องอ้อย อ่า อร่อยคือเก่าเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดชอบเปรี้ยวก็บีบบักนาวไปเพิ่มไปอีกก็ได้เด้อจ้าแต่ความเปรี้ยวของน้องอ้อยโอเคละพอละค่ะอ่ะเดี๋ยวเรา ตักข้าวกินข้าวน้ำกันเลยจ้า มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ กินแกงส้มกันจ้า อ่ะนี่ค่ะต้มส้มค่ะนี่ แกงส้มต้องคู่กันกับไอ้ยังเกาะไข่เจียวนะคะเนาะ แก้เผ็ดมีอาหาร รสจืดแล้วก็ต้องมีอาหารรสเผ็ดก็ต้องมีอาหารรสจืดนะคะเนาะเพราะฉะนั้นจะเผ็ดโพดนะต้องกินคู่กันของมันกินคู่กันเสียอย่างเดียวขาดอย่างเกาะสตอค่ะพี่น้องค่ะอ่า ฮ้อนค่ะพี่น้องคะบ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมได้ยินเสียงพัดลมเขาในโทรศัพท์บ่บ่ฮู้เลยค่ะมันว่าบ่บ่ไหวเนาะอ้อยฮ้อนแฮง นะไม่รอช้าแล้วค่ะอืมน้ำแกงเฮาคนเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม ไม่รอแล้วนะคะกินแล้วเด้อจ้าเด้อ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เผ็ดสะใจสมกับอยากค่ะ จังได๋ก็ต้องกินอาหารรสจัดให้มันได้ จังมันจังสิส่วงนะคะเนาะพี่น้องค่ะ อืม อืมกินเลยค่ะหูกินยั่วๆ อืม อร่อยมากเลยค่ะ บ่ผิดหวัง หิวค่ะหิว กะหลายท่านก็สงสัยว่าน้องอ้อยมาให้ทำอิหยังอยู่นี่ประเทศมาเลเซียเนาะค่ะเนาะ กะน้องอ้อยก็มาเที่ยวนำ มาเที่ยวนำมาหาเพื่อนนำเนาะค่ะเนาะกะ กะเดี๋ยวน้องอ้อยบ่ได้มา อยู่โดนหรอกค่ะประมาณ ประมาณต้นเดือนหน้าน้องอ้อยก็กลับแล้วเพราะว่าที่นี่มันสามารถทำวีได้แค่เดือนเดียวเนาะ น้องก็จองตัวกลับแล้วค่ะ แล้วก็ได้เจอกันที่ประเทศไทยนะคะพี่น้องเอ้ยยังสีซวงนะคะเนาะ ดูทางเฮ็ดดูทางกิน นะคะกุ้งโอะโอะเลยจ้า เนื้อกุ้งหวานขนาด กุ้งตัวใหญ่ อร่อยสุดยอด สมมาก นัวค่ะค่ะนัวค่ะ แซ่บ กินหอดสตอเลยเนาะค่ะเนาะ แกงส้มนี่กินคู่กันกับสตอกับไข่เจียวนี่สุดยอดเลยค่ะ เป็นอาหารที่แบบ สุดยอดถ้าใครเคยได้กินนะคะเนาะ การทำอาหารบ่ตายตัวเนาะค่ะเนาะ เราอยากใส่หยังก็ใส่เลยเอาตามความชอบไปเลยค่ะ นัวค่ะนัวค่ะ อร่อย สมใจค่ะ อากาศก็ร้อน พัดลมก็เปิดถ้าเป็นไปได้จะย้ายไปกินในห้องแอร์พุ่นนะคะร้อนแรงเหงื่อก็ไหล อืมอร่อย แซ่บมากเลยค่ะ ที่แรกก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะกินเบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันแซ่บอีหลี หมดเลยค่ะหมด อืม มุมมากข้างนอกน้องอ้อยนี่เนาะ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย สดไม่เหลือ แซ่บค่ะ จบไปอีกแล้วค่ะกับหนึ่งเมนูของน้องอ้อยเป็นจังไดนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับแกงส้มกุ้งวันนี้ของน้องอ้อยสูตรน้องอ้อย สูตรแบบทุลักทุเล <laughs> อุปกรณ์ก็บ่ครบเครื่องก็บ่ครบครกก็น้อยค่ะพี่น้องคะเต็มเลยตำไอ้หยังก็พริกแกงกระดนกระดอนไปว่าทั่วพริกเข้าตาบางสองสามเที่ยมั้งค่ะเพราะครกมันน้อยเนาะแต่แม่นผสมศักดิ์ศรีแห้งกับครกน้อยเนาะโอ้ย <laughs> อ่ะค่ะจังไดกะมื้อนี้กะน้องอ้อยก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆด้วยค่ะที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกอยู่คือเก่ากะจังไดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าในด้วยจ้าเป็นกำลังใจให้น้องอ้อยเนาะน้องอ้อยก็ยังบ่ทันได้ออกไปข้างนอกหรือออกไปทางไหนเที่ยเนาะก็นั่งอยู่บ้านอยู่คือจัดแจงบ้านอิหยังอุปกรณ์อิหยังก็ยังบ่ทันได้ ครบอยู่เนาะค่ะเนาะก็จังไดก็เดี๋ยวถ้า น้องอ้อยได้ออกไปข้างนอกน้องอ้อยก็จะ พาท่านผู้ชมเที่ยวเมืองอ่ามาลากาหรือเที่ยวเมืองมาเลเซียเนาะค่ะเนาะถ้าได้ไปทางไหนน้องอ้อยก็จะเก็บภาพดีๆเก็บภาพงามๆมาฝากท่านผู้ชมอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะอาจจะบ่ได้อาจจะอาจจะบ่ได้ทำแต่เมนูอาหารให้ท่านผู้ชมได้กิน ถ้ามีโอกาสก็จะไปหาเพื่อนสาวเพื่อนต่างอำเภอต่างต่างเขตอีหยังซี้ค่ะ ถ้าได้ไปน้องอ้อยก็จะ จัดเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งบรรยากาศสาวๆอยู่เมืองนอกนี่เป็นจังไดเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้อยด้วยนะจ้าขอบคุณหลายๆคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ